ลุกขึ้นมาคุยกันดีๆกันน่ะ
คุยกันหยังอีก
คุยกันให้รู้เรื่องภายในมื้อนี้ให้มันจบสิ้นกันให้มันได้ฮู้กันภายในมื้อนี้เลยว่ามันเป็นจั่งใด
เป็นอีหยังเรื่องไหน มามา จะมักแบบไหน
ลุกมาคุยกันให้มันชัดเจน มึงคือว่าบอกกูจะค้ำว่ามื้อนี้งานยกเลิก
เนาะ แม่ท่านก็สิถือไว้
ฮะ มึงคือว่าบอกกูจะค้ำว่ามื้อนี้งานยกเลิก
ข่อยก็บ่รู้ ข่อยคิด
ข่อยถือโว้ยไหว้คือกันข่อยจนว่าอันนี้เลยข่อยเสียความรู้สึกมากๆเลยเข้าเจ้านำมาจากขอนแก่น
อืม
บัดที่นี่เข้าเจ้ามาหอดใกล้สิหอดน้องฮี่แล้วข่อยบันโทมาเมื่อข่อยแล้วก็ได้ว่าฝนตกข่อยจะว่าศูนย์ให้บักอันนี้คันคนเพิ่นโทรมาปลุกแล้วข่อยตาย
ข่อยสิถามมันว่ามันเป็นมันคือบ่บอกข่อยมันคือ
มาพันหนึ่งมีอยู่พันหนึ่ง
มันปล่อยข่อยนอนอยู่เทิงรถจะไปฮอดบ่ายสามข่อยหูเมียขึ้นบ่มีผู้ใดอยู่เทิงรถจักคนกูศูนย์
ข่อยก็บ่รู้ข่อยออกจาก อุทุมพรมาฮอดราศีแล้วหัวหน้าหนูโทรมาว่างานยกเลิกไปพักอยู่วารินเด้อข่อยก็มานี่ มาฮอดวัดนี่
พี่น้องกูอยู่ร้อยเอ็ดเตรียมตัวแต่งกระเป๋าบึ้นบึ้นมาออกจากบ้านมาแล้วคือมันฮอดเกาะกลางหนองฮีล่ะบุก็น่าสิขึ้นมาบอกแม่จะค้ำว่าแม่ไฝแม่ไฝ
เดี๋ยวว่าข่อยเมียม้อยม้อย แทนที่สิบอกอยู่มึงดมกางเกงในกูไปสักวันนี่เอานี่กางเกงในกูนี่มึงเห็นบ่แม่มีเมียมึงกล้าใส่บ่ว่าวิวจังสินี่มีมีมีลูกไม้จังสิกูสูน หืม มีลูกไม้จังสิเมียมึงใส่ให้เห็นบ่มึงค่อยแข็งใส่บ่บอกบอกมึง จะมาเครียดแห้งแท้
ข่อยก็บ่รู้คือกันว่าเพิ่นยกเลิก
จนว่าสิเขาอุบลแม็กจังอันบอกเฮาแม่
เอาสวยเขาอุบลหยังข่อยฮอกก็ตื่นมาหั่น
ผู้เพิ่นสีฮอดน้อง ผู้เพิ่นสีฮอดน้องฮี่ก็สีฮอดแม่เอาป๊าดเพิ่นก็เครียดให้ข่อยบ่
มันก็อากาศดีเนาะข่อยก็นอนหลับก็บ่ไปปลุกข่อยจะค่ำก็หูเมียขึ้น
บ่ตายมันยั่ง โทษด่าข่อยตั้งแต่ลงเซเว่นจนเท่าป่านนี้แม่เอาเข้าในห้องน้ำข่อยขี่ก็บ่ออกเพิ่นด่าข่อยคักหลาย
พี่น้องตัวข่อยแกงเห็ดมาหม้อห้าวบ้านนี่ คันข่อยฮู้จักข่อยก็พอได้โทรไปบอกว่าอย่ามาเด้อมื้อนี้เพิ่นฝนตกเพิ่นยกเลิกเพิ่นมานอนอยู่บ้านลิน
เจ้าจะบอกว่าเจ้าข่อยเฮ็ดหยังนี่ข่อยได้เอิ้นโอนค่าน้ำมันไปให้เพิ่นตัวนี้ เป็นแต่ศูนย์คักบ่
อีไก่วาจั่งซี้ล่ะแม่ แม่บ่ได้เล่นเด้มื้อนี้พะนะเอาเฮาอยู่ไสนี่ลูกเฮาฮอดหนองฮีแล้วติ
แต่เครียดอีหลีเด้
หนองฮีจั่งใดวาลินตัวนี้พะนะอีไก่ว่า
<laughs> ลิ้นซะหยัง
มึงเถียงกันน่ะแพ้มึงลองเถียงกูดูมึงจะเถียงว่าจั่งใด
ข่อยบ่รู้
มึงเป็นโชเฟอร์ที่บ่รอบคอบมากๆเด้ผู้อาผู้โดยสารนี่คือผู้อาศัยมึงเด้นี่
ก็รู้อยู่ว่าผู้อาศัยข่อยบ่รู้แหมเจ้าจะข่อยเฮ็ดแบบไหนหัวหน้าเนาะเราก็โทรมาทีหลังแหมเอาข่อยขี่ข่อยขี่ไปฮอดราศีสไลแล้วเตรียมตัวสิแวะไปหนองฮีแล้วเราเลยก็โทรมาข่อยก็ได้กลับขึ้นมาหาศรีสะเกษมาสิแกว่ากันทะเลาล้มมาว่าลิ้นซ้ำลาบนี่แหม เจ้าจะเอาแบบไหนอีกแม่ข้าท่านขึ้นก็จะพาไปหนองฮี
กูจ้างพันหนึ่งไปหนองฮี่เดียวนี่
ขึ้นรถไปพาไปสองคนเนี่ย
บ่พากูไปเอาเกียงเฮ็ดแล้วมึงตาย
เห็นบ่กูสุขภาพเสียสุขภาพเลยบ่นี่เทิงไอเทิงเป็นหวัดเทิงดังอั้น
ก็บ่รู้แหมเอา
เทิงอารมณ์เสียเทิงสูนเทิงหนหวย ป๊าดเป็นหวัดบักคักเลย
มื้อเช้านี่ข้อยไปหาพระอาจารย์แล้วให้พระข่อย เหรียญหลวงปู่
อืม ดีแล้วล่ะเราถามหาตั้งแต่ไปฮอดพู้นไปฮอดปึ๊บเราถามหาเลย เลาว่าเบิ่งตั้งแต่ช่องหมู่เจ้าเถียงกันพะนะ
ข้อย
จั่งซี้ล่ะมันเป็นตาได้เถียงก็จั่งได้เถียงเดะพระอาจารย์เอ
เราถาม้
ย
เราถามหาเจ้าอยู่มื้อเช้านี่เขาได้ว่าแม่ไฝเราบ่ตื่นนั่นเราบ่อยากได้ดอกเหรียญข้อยก็ว่าจั่งซี้ล่ะเราบ่มาแล้วก็ว่า
อืม โอ้เนาะแทนที่จะว่าฝากผมไปให้เลาก็ได้ครับผมขับรถคันนำเลาล่ะมันคือบ่ว่าไปจั่งซี้ ฮึ
ข้อยก็บ่กล้าปลุกเจ้าข้อยเกรงใจ
เกรงใจในสิ่งในทางที่บ่ถูกบ่เหมาะบ่ควรนี่เอา
เอา เอา คนนอนหลับอยู่สิไปปลุกได้
บัด เรามีอิหยังนี่ดีๆเราหยิบยื่นให้ทุกสิ่งทุกอย่างขนาด เอฟ ซี โอนเงินมาเมื่อวานนี่เพิ่นบ่ได้บอกว่าให้แบ่งกันเด้อแม่
นั่น นั่น
เพิ่นบ่ได้ว่าจักคำ
อ้างแล้วอ้างแล้วอ้างแล้ว
ก็เห็นว่าลูกว่าเต้าเออเอาลูกสร้างสรรค์ผลงานช่วยช่อง
อ้างแล้ว
YouTube ดังขึ้นมาก็ญ้อนลูก
นั่น
แม่ก็อุตส่าห์หยิบยื่นน้ำใจให้บัดนี้ยามเจ้าของคือบ่เคยมีน้ำใจกับแม่คือบ่ขึ้นไปปลุกว่าแม่มื้อนี้อั่นร้อยเอ็ดบ่ได้ไปแล้วเด้อก็บ่ไปแวะบอกจักคำ
ข่อยบ่รู้ ข่อยรู้เพียก็จนว่าสิเข้าโพนไซแล้วเนาะหัวหน้าหนูยังโทรมาเนาะ ว่าเพิ่นบ่ได้พักบ่ได้เรียนเด้อไปพักแรมเพิ่นว่า
สุบ่ย้านมันหักเกะลงตินี่สุบ่ย้านเลยติความหักนี่
ฮะ คนก็ดอก
อย่ามาหอมแก้มกันใจนั่นกูเอาออกกล้องออก
ออกแค่หยัง
กูสูน
เบิ่งนี่เบิ่งเบิ่ง
หักลงหันลงหักได้แหม หักได้แหม
เบิ่งนี่
มึงดูพี่น้องไปตาสร้างคักแน่บ่
เบิ่ง เบิ่งให้มันหนำใจซะ
พี่น้องเจ้าจะสามารถสงสัยเด้อบัดนี้จะสามารถถามแม่ใหญ่ไฝเด้อว่าอยากเห็นหน้าแฟนกำนันแพนี่เห็นคักแล้วนี่ เปิดตัวคักแล้ว แต่ว่าเขาเจ้าฮักกันอีหลีบ่มันบ่เป็นหยังดอกพี่น้องบ่ได้เสียหายหยังเพราะเขาเจ้าฮักกันด้วยใจ นี่ล่ะแฟนกำนันแพตัวจริงเสียงจริง
น่าคือกันบ่
ผู้ใดคิดว่าสิมาคบกับกำนันแพแบบ แบบว่าชู้สาวนี่คือผู้นั้นผิดหวังไปแล้วนะคะ <laughs> เป็นได้แค่แฟนคลับซะแล้วค่ะเพราะว่าเปิดตัวจริงๆอีหลีอ้อหลอ
เอออย่ามาบายหำสิไม่ใช่
เว้ามาละคันเขียวแฮงค่ะพี่น้องขาศูนย์มาทันได้ลงจากรถบัสมาศูนย์จะว่าสั่นหมดค่ะ พี่น้องอยู่บ้านเพิ่นก็ห่อแนวอยู่แนวกินมาเนาะจะว่าแกงเห็ดไข่จะว่าก้อยซี้นมา ได้เอาคืนไปบ้านเอาไปแจกกันกินอยู่บ้านพุ่นบัดนี้
โอ้ยพอใจคักเด้อวะ
พุ่นคันได้เฮ็ดกับเฮานี่ดีใจหลายนี่เบิ่งเบิ่งนี่คือนิสัยที่แท้จริงอันนี้คือการหัวที่บ่เสแสร้งค่ะพี่น้องนี่
ยังสิว่าไหนเนาะผู้โดยสาร
เป็นการหัวเราะที่หัวเราะออกมาจากใจจริงๆแหมพี่น้อง
ผู้โดยสารเหมือนขั้นรถ
พอใจแหม
ผู้โดยสารเหมือนขั้นรถก็ยังงงเนาะขี่รถมาจอดเอาฮอดรถตีน้องเฮีย
เขาก็งงหมดแต่ตัวผู้ใดสิบ่งง คันแม่ไก่บ่บอกฉันเนี่ยฉันก็จึงว่ามันฉันฮอดหนองฮีหั้นแหล้วเนี่ย
วารินชำราบบอกพี่น้องชัดๆนะวารินชำราบ
อันนี้คือขออนุญาตหลวงปู่เพิ่นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเราไปคักแล้วแม่นบ่นี่
ขอแล้วหัวหน้าเพิ่นขอแล้วไหม
เพราะว่า
ข่อยมาฮอดตะกอนหมู่ข่อยฮู้จักอยู่วัดนี่ตะกี้ข่อยก็มาเป็นเจ้าอาวาสอยู่วัดนี่แหละ
โอ้ยเนาะนี่ไอ้บอยพาแม่มาไหว้หลวงพ่อนอนอยู่ในนี่
อ่าดีแล้วมีแต่ผู้เคยมาพุ่นรถแห่เทียนจอดอยู่พุ่นงามงามอีหลี
บ่ทันได้มีอารมณ์สิไปเบิ่งหยังคือเดี๋ยวนี้ศูนย์หลายวันเถาะศูนย์แฮงศูนย์คัก
โอ้ยสาใจเด้
นี่ล่ะพี่น้องเบิ่งกำนันแพยามเราพอใจที่เราได้แกล้งคนเนาะสิเป็นจั่งซี้
ก็สาใจไหม
สาธุเด้ออูพาหักนำเด้อ
จะมาหักจังไงเขาหักกันก็ได้จะมาหักจังไง
หักบึ้มลงนี่ให้จักมือในศูนย์หลาย
บ้าแต่เขาซื้อหกร้อยคนทนกันเนาะ
ซื้อถือให้
มึงพาน้องไปหยังอ่ำ
เป็นคู่ที่น่ารักแห่งปีนะคะพี่น้องสิเว้าสู่ฟังเด้อ
ว่า
คู่คู่ตลกที่เพิ่นคบกันได้โดนที่สุดในวงการอันนี้ยายไฝก็เว้าได้เต็มปากเลยคือยายศรีผีหนองหินกับยายหมีแต่ว่าปีนี้ยายหมีเราเสียชีวิตไปแล้วนะคะคบกันมาตั้งแต่ปีแรกที่ยายไฝเข้าวงการตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด
อืม อืม
รวบรวมแล้วได้ยี่สิบแปดปี
อ่า
เพิ่นไปอยู่วงเดือนเพ็ญนำกันจนตายจากกันแต่ว่าเพิ่นบ่ออกสื่อเพิ่นบ่มักออกสื่อเพิ่นบ่ค่อยเล่นโซเชียล
ข่อยก็สิบ่ออกชื่อ
ยายยายหมีนี่คือจบเลย
ข่อยก็บ่ออกชื่อเจ้าบ่ต้องเอาข่อยออกชื่อเด้อ
เอาออก
นั่นบ่ต้องออก
คันว่าให้เอาออกต้องมีค่าเสียหายกันละมื้อนี้ศูนย์ปานนี้
<laughs> บ่ต้องเอาออกชื่อเด้อบ่อยากให้คนรู้
เบิ่งดูค่ะ เบิ่ง มันสั่งมาหักลงนี่เนาะแล้วมันบ่
มันสิมาหักหยังอย่าว่ามันจักขาเนี่ยเอา
เบิ่ง เอามันรุ่นใดนี่มันคนละรุ่นติ
เจ็ดขาผมตัวอยู่นี่
มันคนละรุ่นติกับกูที่เห็นหักเอามาคือดีแท้อันนี้เฉพาะมันกล้านอนเนาะหาบกมึงเอ้ยเปียขาหนึ่งน่ะ
ไปเป็นนอนทั้งรถบัสก็จะพาไปน้องที่
ตบ
อันนี้ม่วนคักหลายเนาะบักห้าเหยียบเหยียบเหยียบยาง
ปล่อยไปกันนะแม่
ความสุขของกูตุ่นมึงมีความสุขหลายเนาะบักหยังโค้งโคนเอ้ย
ปะค่าหยังก่อนว่าหันปะค่าหยังก่อน
เหยียบเหยียบเหยียบยาง
เหยียบ
ค่ะสรุปก็คือบ่ได้เล่นเด้อค่ะเด้อมื้อนี้
ทีนี้สิพาไปประกันพืชผลของนี่
ขอประทานอภัยพี่น้องชาวอำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยนะครับวันนี้ไม่สามารถที่จะทำการ
ข่อยข่อยโพดลงแต่เศร้าๆคุณว้าข่อยโพดแต่เศร้าๆเนียน
ทุกคณะแม่นบ่แม่ยกเลิกระเบียบก็ยกเลิกเพราะว่าเจซีมาหาเมื่อเช้านี่
ยกเลิกหมดทุกคณะเลย
เออ
เห็นการกัน
ค่ะ
เนี่ยมันจะมันเล่นบ่ได้อีหลีค่ะสุดวิสัยจริงๆค่ะ
นี่จะลุงที่บ้านได้เรียนอยู่กุฎี
พายุอีหยังจะมาเข้ายามนี้พี่น้องแล้วเบิ่งดู
สาวน้อยละได้เรียนลูกเรียน
แล้วเบิ่งพายุเข้าคักเข้าแน่ค่ะนี่แหละค่ะหมอลำก็เลยได้มาพักแรมนี่คือบรรยากาศการพักแรมอยู่ที่วัดผาสุการามวารินชำราบนะคะนี่ลูกๆเต่าๆก็มาปูสาดนอนแล้วเอาขอบคุณพี่น้องค่ะ